สวัสดีครับ สวัสดี ผู้ติดตาม ทุกท่านนะครับ นี่ผมจะพา แม่พูนทรัพย์กับพ่อใหญ่ทองคูณไปลงน้ำนะครับ พร้อมกันนะครับ ฝั่ง บั้นท้ายใหญ่ๆนี่ก็เป็นแม่บุญทรัพย์นะครับ ผมก็ เดินตามพ่อใหญ่อย่างเดียวนะครับ สงสัยจะ ชอบกับพ่อใหญ่นะครับ อันนี้ก็เป็นพ่อใหญ่ทองคูณนะครับ ก็มาดูแผลของพ่อใหญ่นะครับ ก็เกือบใกล้วันแล้วนะครับ ก็ จะได้ไป ทำการรักษาที่กำแพงแสนตามแม่แม่จีตั้งใจไว้นะครับ นี่ครับก็มีแผลใหม่เกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ เนื่องจากการเขานอนทับนะครับ แล้วก็ อาจจะนอนข้างเดียวนะครับพ่อใหญ่ชอบนอนข้างนี้นะครับ เพราะว่า ฝั่งนี้ก็จะเป็นงานเน่านะครับ อาจจะปวดนะครับ ฝั่งนี้นะครับ อาจจะปวดไม่ค่อยได้นอนนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็จะมี หนองนะครับ ไหลออกมานี่ครับ ช่วง เช้าไม่ได้ล้างนะครับ ผมจะล้างเฉพาะช่วงเย็นนะครับ แต่ ช่วงเย็น ก็บางครั้งก็ไม่ได้ทำคลิปลงครับ เพราะว่า ผมต้อง ถ่ายด้วยล้างด้วยนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะทำ ในเวลาเดียวกันได้นะครับ ก็จะถ่ายได้เฉพาะตอน เอาหญ้าให้กินกับตอนลงน้ำนะครับ ผม นี่นะครับพ่อใหญ่ก็กินสับปะรดนะครับ สับปะรดก็อาจจะแห้งหน่อยนะครับ แต่ก็ ยังมีรสชาติของสับปะรดอยู่นะครับ สับปะรดนี้ก็ซื้อมาตั้งแต่พัทยานะครับ ก็เราต้อง ประหยัดงบ ไว้ บางส่วนนะครับ ก็จะกิน สลับกับหญ้ากับอ้อยนะครับ เพราะว่าสับปะรด ค่อนข้างจะมีราคานะครับ พอมาถึงที่สุรินทร์นะครับ หญ้ากับอ้อยก็ราคา ทั่วไปนะครับ ปกตินะครับ แต่ สับปะรดราคาจะแพงหน่อยนะครับ ก็ เนื่องจากการขนส่งนะครับ ค่อนข้างจะไกลนะครับ จากพัทยามาถึงสุรินทร์นะครับ ก็เป็น100 โลนะครับ เนี่ยครับแม่พูนทรัพย์แอบกินอะไรนะครับ ตรงนี้ โอ้กินหัวมันนะครับ แม่พูนทรัพย์แอบกินหัวมันนะครับ มันก็ จะมีฝั่งนี้นะครับ ซึ่งเขาได้ ขุดแล้วก็ ลงต้นใหม่แล้วนะครับ ฝั่งนี้ แต่หัวก็ยังเหลืออยู่นะครับ เหลือเพราะว่าอาจจะเก็บออกไปข้างๆรั้วนะครับ แม่พูนทรัพย์ก็จะได้ กินนะครับ แล้วก็กินหญ้านะครับ ดึงหญ้ากินนะครับ หญ้าก็ เริ่มเหี่ยวแล้วนะครับ เพราะว่า อากาศร้อนนะครับ วันนี้ อากาศร้อนนะครับ เนี่ยครับก็จะลงน้ำช่วงเวลาเย็นนะครับ แม่พูนทรัพย์กับพ่อใหญ่นะครับ ก็ ผมดูคนเดียวนะครับ ก็ต้อง ใช้วิธีไล่นะครับ ไล่ โดยไม่ได้ขี่นะครับ ไล่เหมือน วัวเหมือนควายนะครับ ไล่ลงน้ำเลยนะครับ ต้อนลงน้ำนะครับสองเชือกเพราะว่าแม่พูนทรัพย์ก็จะติด พ่อใหญ่ทองคูณนะครับ ถ้าพ่อใหญ่ลงน้ำก็จะลง ด้วยกันนะครับ นี่นะครับ มาดูนะครับ ว่า แม่พูนทรัพย์เขา ทำอะไรนะครับ เมื่อกี้เขา จกนะครับจก พ่อใหญ่นะครับ จกก็คือภาษาอีสานนะครับล้วงก็คือล้วงนะครับล้วง ดมนะครับนี่ครับพ่อใหญ่ก็ ดมนะครับ จกนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ โอ้แม่พูนทรัพย์เป็นอะไรนะครับ มาดูกันนะครับ ตื่นอะไรหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ หัวเชิดเลยนะครับ ปกติก็มีพี่ชายช่วยเลี้ยงนะครับ แต่ซึ่ง ไม่มีรายได้นะครับ ก็ต้อง อ่านหน่วยไปทางอื่นนะครับ ไปหางานทำนะครับ สำหรับแม่พูนทรัพย์นะครับ ผมก็ รู้จักเจ้าของเขานะครับ ตั้งแต่เขายังไม่เสียชีวิตนะครับ ก็ ผมไปรับมาเนื่องจากเจ้าของป่วยไม่สบายนะครับ ผมไม่ได้ออกเงินซื้อ แต่อย่างใดนะครับ ก็มาเลี้ยง ให้โดย รู้จักกันนะครับ เนื่องจากรู้จักกันสนิทสนมกันนะครับ ก็อยากนำมาเลี้ยง โดยมีเหตุผลนะครับ ก็หนึ่ง อยากจะให้พ่อใหญ่มีเพื่อนนะครับ เพื่อนคุยเพื่อนเล่นเพื่อนกินนะครับ ก็ สองนะครับ ก็ เจ้าของไม่สบายนะครับ ก็แม่พูนทรัพย์อาจจะเลือกควานนะครับ แล้วก็ ลูกก็ไม่ สะดวกจะ เลี้ยงนะครับ สะดวกที่จะช่วยเลี้ยงแม่พูนทรัพย์นะครับ เนื่องจาก พ่อเขาไม่สบายนะครับ ผมเลย จึงอยากพามาอยู่กับพ่อใหญ่นะครับ เกรงว่าพ่อใหญ่จะเหงานะครับ เพราะว่า ในหมู่บ้านนะครับ ในหมู่บ้านผมนะครับ ก็มีช้างเพียงเชือกเดียวนะครับ ที่อยู่นะครับ พ่อใหญ่ก็อยู่ เพียงลำพังมาตลอดนะครับ ตั้งแต่พ่อใหญ่มาอยู่นี่นะครับ อาจจะไม่ได้ทำงานหนักก็จริงนะครับ แต่การ ที่อยู่เพียงลำพังนะครับ อาจจะทำให้ เหงานะครับ อาจทำให้เหงาอาจจะทำให้ มีความ น้อยเนื้อต่ำใจนะครับ บางอย่างนะครับ ก็ ช้างก็เป็นสิ่งที่ มีชีวิตจิตใจเช่นเดียวกันนะครับ ก็เช่นเดียวกันกับคนนะครับ คนถ้าบางครั้งอยู่เพียงลำพังคนเดียวนะครับ ก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเช่นเดียวกันนะครับ อาจจะ เหงาๆนะครับ ก็อยากให้พ่อใหญ่มีเพื่อนนะครับ ผมจึง รับมา อยู่ด้วยนะครับ แม่พูนทรัพย์นะครับ ก็ ไม่มีค่าตัว แต่อย่างใดนะครับ แต่ก็ได้คุยตกลงกันไว้นะครับ ถ้าสถานการณ์โควิด -19 ดีขึ้นนะครับ ก็ ถ้าแม่พูนทรัพย์มีเงินเดือนก็จะแบ่งให้คนเลี้ยงนะครับ มีงานทำมีเงินเดือนนะครับ ก็จะแบ่งให้คนเลี้ยงเช่นเดียวกันนะครับ ก็ จะนำมาให้น้องชายช่วยเลี้ยงนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ติดทหารนะครับ อีกไม่กี่เดือนแล้วนะครับ ก็จะปลดออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้มาช่วยเลี้ยงแม่พูนทรัพย์นะครับ หรืออาจจะเลี้ยงพ่อใหญ่ แทนผมนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนมาเลี้ยงแม่พูนทรัพย์นะครับ ก็ ต้องลองดูนะครับ แต่ไม่ได้แยกกันเลี้ยงนะครับ ถ้าจะเลี้ยงก็เลี้ยงอยู่ด้วยกันนะครับ พ่อใหญ่จะอยู่ไหนก็แม่พูนทรัพย์ก็ต้องไปอยู่ด้วยกันนะครับ เพราะว่าอยากให้พ่อใหญ่มีเพื่อนนะครับ ถ้าอยากรู้ เกี่ยวกับแม่พูนทรัพย์นะครับ ว่าผม นำมายังไงนะครับ หรืออยากรู้ว่าซื้อมาหรือเปล่า หรือเอามาเฉยๆเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ ก็ ติดต่อสอบถามนะครับ ทางเจ้าของโดยตรงก็ได้นะครับ เรื่องจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะครับ ผมนำมาเลี้ยงจริงนะครับ แต่ไม่ได้ออกคะแนนซื้อแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีเงิน ไม่มีคะแนนมากมายก่ายกองที่จะนำแม่พูนทรัพย์ มาเป็นของตนได้นะครับ ก็ มีแค่กำลังหาหญ้าให้กินนะครับ แค่นั้นนะครับ แล้วก็ที่นำมานะครับ ก็ ไม่ได้มีจุดประสงค์ จะ เรียอะไรแต่อย่างใดนะครับ ก็ อย่างที่บอกไปนะครับ พ่อใหญ่ก็ อาจจะอยากมีเพื่อนครับ ถึงเขาจะพูดไม่ได้นะครับ แต่ผมก็เลี้ยงเขามานะครับ ก็ดูจากแววตา ดูจาก ท่าทางกิริยาของเขานะครับ ไปอยู่ที่วังทะลุนะครับ พบเพื่อนฝูงเยอะนะครับ หลายเชือกนะครับ แต่พอกลับมาที่หมู่บ้านคืนนะครับ ก็ไม่มีเพื่อนนะครับ ก็ บางครั้งครับบางครั้งผมก็มีธุระที่ต้อง ทำที่บ้านเช่นเดียวกันนะครับถ้าจะพาพ่อใหญ่ไปอยู่ที่วังทะลุ ตลอดก็นะครับก็อาจจะ บางครั้งก็ไม่สะดวกนะครับผมก็ต้องมาหาหญ้าปลูกหญ้านะครับไปกลับก็ค่อนข้างจะไกลนะครับ ค่าน้ำมันค่ารถนะครับ เฉพาะค่าอาหารที่แม่แม่ FC อุดหนุนมาก็ ใช้วันต่อวันเลยนะครับบางครั้งนะครับบางวันนะครับก็วันต่อวันนะครับ ค่ารถค่าหญ้าค่ากินนะครับค่าน้ำมันไปกลับก็วันละหลายเที่ยวนะครับ ต่อไปผมก็ต้อง เลี้ยงดูพ่อใหญ่อยู่ที่นี่นะครับหลังจากรักษาหายดีก็ต้องกลับมาอยู่ที่นี่นะครับอาจจะ ไม่ค่อยได้ไปบางทรุนะครับอาจจะนานๆทีนะครับถึงจะพาไปนะครับก็ FC แม่แม่ FC บางท่านอาจจะคิดถึงนะครับอาจจะอยากจะให้พาพ่อใหญ่ไปนะครับผมก็อาจจะไปได้เป็นบางครั้งนะครับอาจจะ ไม่ได้ไปบ่อยหรืออาจจะไม่ได้ไปอยู่ นานเหมือนที่ ไปนะครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะพาแม่พูนทรัพย์กับพ่อใหญ่ลงน้ำนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ ไปไปไป ไปเฮ้ย ไป ไป ไปไป เออไป ไปไป เฮ้ย ถอย ถอยไปถอย ถอยไปไป ไป ไปเฮ้ยไปไป ไปไปไป เฮ้ยไป ครับแม่พูนทรัพย์ก็เดินตามไปแล้วนะครับผม ครับก็จะไปลงน้ำสระนะครับโดย ใช้อาบใช้กินก็เป็นน้ำสระนะครับก็น้ำประปาก็มีนะครับแต่เป็นน้ำคลอรีนน้ำสารส้มนะครับผมก็ไม่ค่อยอยากให้กินเท่าไหร่นะครับอาจจะกินเป็นบางครั้งนะครับจะเป็นน้ำที่ใสก็จริงนะครับแต่เขาใช้ สารนะครับเป็นสาร บำบัดน้ำนะครับก็ไม่กล้าให้กินเท่าไหร่นะครับอาจจะมีผล ภายหลังนะครับ ไปไปไป ไปเว้ย ไป เฮ้ย นี่ครับ ดึงหญ้ากินนะครับ เมื่อฝนตกนะครับหญ้าก็ขึ้นนะครับ ซึ่งแม่ผู้ใหญ่แม่ใหญ่นะครับซึ่งยายนะครับยายพูนทรัพย์แม่พูนทรัพย์นะครับอยู่ที่พัทยานะครับก็ หญ้าอุดมสมบูรณ์ดีนะครับ แต่มาอยู่ที่นี่ก็ต้องปรับปรุงกับ พื้นที่นะครับที่ หาหญ้ายากนะครับหญ้าหาลำบากนะครับแล้วก็เป็นที่ค่อนข้างจะแล้งนะครับ เฮ้ย เฮ้ย พ่อใหญ่เดินนำหน้าไปก่อนนะครับ โอ้กินมะม่วงนะครับพ่อใหญ่ ดึงกินต้นกินลูกมะม่วงนะครับเมื่อ นี่นะครับ เก็บมะม่วงกินนะครับมะม่วงที่หล่นโอ้แย่งกันอีกนะครับพ่อใหญ่กับแม่พูนทรัพย์นะครับ นี่นะครับ หาเก็บมะม่วงกิน เองได้นะครับ ไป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  ไปเฮ้ยไป ไปเร็ว นะครับเดินคู่เป็นกันไปอย่าง สวยงามทีเดียวนะครับ พ่อใหญ่ ก็นำ หน้าไปก่อนแล้วนะครับ นี่ก็ ถึงสระน้ำแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่า แม่พูนทรัพย์กับพ่อใหญ่จะเล่นน้ำด้วยกัน อาการจะออกมาแบบไหนนะครับผม นี่นะครับน้ำสระนะครับ นี่นะครับลงแล้วนะครับผม ลงแล้วก็ มาดูกันนะครับว่าการเล่นน้ำจะออกมายังไงนะครับ ครับโอ้ลงกินน้ำแบบธรรมชาตินะครับ มันช้างป่าเลยนะครับผมแต่ไม่ใช่นะครับ พ่อใหญ่กับแม่พูนทรัพย์นะครับก็ มีทะเบียนถูกต้อง ตามกฎหมายนะครับเป็นช้างบ้านนะครับ นี่นะครับ วิถีชีวิตของ ตายายคู่นี้นะครับช่วงเย็นก็ลงกินน้ำด้วยกันนะครับ จะกินน้ำวันละ3 ครั้งนะครับ เช้าก็วันเย็นนะครับเหมือน เช่นเดียวกันกับ วัวนะครับ แม่พูนทรัพย์มีอาการเป็นยังไงนะครับ ทำไมถึง หันสะโพกนะครับ <laughs> ลงมาทางน้ำนะครับ แต่พ่อใหญ่ทองคูณเองยังกินน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะครับ นี่นะครับพ่อใหญ่ก็ลงนำหน้าแม่พูนทรัพย์ลงไปแล้วนะครับ มาดูแม่พูนทรัพย์นะครับว่าจะลงตามหรือเปล่านะครับ อ๋อนี่พ่อใหญ่นะครับถอยแล้วมุดนะครับโอ้เล่นน้ำนะครับ ครับพ่อใหญ่ก็อายุมากแล้วนะครับถ้าเราจะล่ามโซ่ตลอดนะครับแบบบังคับตลอดก็อาจจะเครียดนะครับ เราก็ใช้วิธีที่ มีเพื่อนลงเล่นน้ำนะครับแล้วก็ปล่อยให้เขาลงเล่นแบบธรรมชาตินะครับ แม่พูนทรัพย์ไม่ลงเลยนะครับ ถอยถอย ลงไปลงไป โอ้พ่อใหญ่ถอยอย่างเร็วเลยนะครับ ไปไปไปลงไปลงไป ครับแม่พูนทรัพย์นี่นะครับไม่ยอมลงนะครับ ไป ไปลงไปเฮ้ยไป ไปลงไปลงไปไป ไปเฮ้ยไป ไม่ลงนะครับโอ้ พ่อใหญ่ขึ้นก็ขึ้นด้วยนะครับ ไป ขึ้นก็ขึ้นนะครับ นี่นะครับดำเมื่อมเลยนะครับพ่อใหญ่โอ้ขาที่ห้าก็ขาที่ห้านะครับโผล่ออกมาแล้วนะครับพ่อใหญ่ แสดงถึงอาการสมบูรณ์การ สบายเนื้อสบายตัวของพ่อใหญ่นะครับได้ลงเล่นน้ำนะครับแล้วก็มีขาที่ห้าออกมา แม่พูนทรัพย์นะครับสงสัยต้องใช้น้ำประปาฉีดนะครับ เดี๋ยวไปถึงบ้านก่อนนะครับต้องใช้น้ำประปานะครับเพราะว่า เนื้อตัวยังไม่เปียกเลยนะครับ นี่นะครับเดินกลับแล้วนะครับกลับไป ที่บ้านก่อนนะครับแล้วก็ไปฉีดน้ำนะครับ ให้แม่พูนทรัพย์นะครับ แล้วก็อาจจะให้ กินน้ำประปาสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะกินเยอะก็กลัวเกรงจะเป็นอันตรายนะครับเพราะว่าเป็นน้ำ คลอรีนน้ำสารส้มนะครับ นะครับมาถึง บ้านแล้วนะครับแล้วก็ ฉีดน้ำให้แม่พูนทรัพย์นะครับ แม่พูนทรัพย์จะชอบหญ้านะครับหญ้าอ่อนนะครับ ซึ่งที่พัทยานะครับหญ้าเยอะนะครับ นี่นะครับพ่อใหญ่ก็แห้งแล้วนะครับ โอ้คันนะครับคันนะครับแม่พูนทรัพย์ถู ครับ อันนี้ก็ ต้นสับปะรดนะครับบักนัดนะครับบักนัด ต้นบักนัดนะครับ ครับผมเองก็พูดได้หลายภาษานะครับทั้งเขมร ทั้งภาษาอีสานภาษาไทยนะครับภาษาสวยก็ได้นิดนึงนะครับ อาจจะพูดไทยตกเขมรบ้างนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าที่บ้านผมก็ภาษา ชาวบ้านนะครับเขาก็ใช้ภาษาเขมรกันนะครับ พูดภาษาเขมรนะครับ ท่านใดอยากฟัง เสียงภาคภาษาไหนนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาพ่อใหญ่ ช่วงเย็นนะครับพ่อใหญ่กับแม่บุญทรัพย์นะครับช่วงเย็นจะพาไปกินต้นไทรครับต้นไทรต้นข่อยนะครับที่ทุ่งนานะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวต้อง ติดตามคลิปต่อไปนะครับผมจะทำคลิปต่อไปให้ชมนะครับ ครับผมส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ